สวัสดีทุกท่านค่ะ กราบขอบคุณต่อองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร กราบขอบคุณต่อท่านมิชุสมะ กราบขอบคุณต่อท่านประธานมูลนิธิ ท่านอาจารย์ไพเราะวิราชาลีโฮมบุโจ ท่านศาสนาจารย์ไพเราะวิราชาลีโฮมบุโจ กราบขอบคุณต่อท่านอาจารย์รัชนีสุพุทธิไกรหัวหน้าภาคกรุงเทพ4และกราบขอบคุณต่อท่านอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ได้อนุญาตให้ข้าพเจ้านางลัคนาจันผา บุคลากรและสมาชิกศูนย์บุรีกาญจนบุรี ได้ร่วมพิธีไหว้พระขอบคุณประจำเดือนของศูนย์บุรีกาญจนบุรีในวันนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอความคุ้มครองต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน และขอให้โครงการสร้างสวรรค์บนพิภพและโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองสำเร็จโดยเร็ววัน ท่านประธานมูลนิธิ มีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะผ่านคำอวยพรปีใหม่ แด่ทุกท่าน ขออนุญาตอ่านคำอวยพรปีใหม่ของท่านฮงบุโจ ท่านศาสนาจารย์ไพเราะวิราชาลีให้ทุกท่านได้ฟัง และได้รับทราบถึงคำอวยพรของท่านที่ส่งผ่านด้วยความที่ปรารถนาอย่างยิ่งที่ให้พวกเราทั้งหมดทั้งหลายทั้งหมด ทั้งสมาชิกบุคลากรและสมาชิกทุกท่านได้พบความสุขจากจิตใจขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรและท่านมิชุสมะผู้ช่วยเหลือโลกผ่านท่านโฮโจมาถึงเรานะคะ ขออนุญาตอ่านคำอวยพรปีใหม่ของท่านโฮโจ คำอวยพรปีใหม่ 2568 โดยท่านประธานมูลนิธิ ศาสนาจารย์ไพเราะวิราชาลีฮงบูโจ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 ดิฉันรู้สึกขอบคุณต่อองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรและท่านมิชุสมะ ที่อนุญาตให้ดิฉันและสมาชิกทุกๆท่าน ที่ได้มีโอกาสร่วมมือรับใช้กิจกรรมพระ ด้วยความรู้สึกขอบคุณตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา แม้ว่ายังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เช่น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ เรื่องเศรษฐกิจ สังคม และเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกอย่างมากมาย แต่สมาชิกทุกท่านสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ ด้วยการเรียนรู้ปรัชญาท่านมิชุสมะ กับบทเพลงโงสังกะในแต่ละเดือน ควบคู่กับการปฏิบัติหนทางแห่งความสุข คือสักการะโยเรและบำเพ็ญประโยชน์ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกท่านเพียรพยายามปฏิบัติโดยการหมั่นสร้างสมบุญกุศล ทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ได้รับการช่วยเหลือจากพระท่านมิชุสมะ ผ่านพ้นจากหนักเป็นเบา จากเบา น้อยลง หรือหมดไป ณ ปัจจุบันนี้ถึงแม้บางท่าน หรือบางครอบครัว อาจจะมีปัญหาหรือโยกะอยู่ ยังไม่สามารถจะผ่านไปได้ แต่ผู้นำก็พยายามติดตามเยี่ยมจัดประชุมเผยแพร่ ให้กำลังใจในการดูแลกันอย่างต่อเนื่อง โดยการปฏิบัติทั้ง3เสาหลัก โยเรเกษตรธรรมชาติ ศิลปะความงาม พร้อมกับรายงานตามขั้นตอนทางพระต่อผู้นำทุกเรื่อง ส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะทุกท่านเพียรพยายามปฏิบัติอยู่แล้ว มีประสบการณ์ต่างๆมากมาย ทำให้พวกเรารู้ว่าในโลกนี้พระธรรมะมีจริง สุดท้ายนี้เริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2568 หรือปี 2025 เป็นปีที่สว่างไสว ขออำนาจองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร ท่านมิชุสมะ ได้โปรดประทานความคุ้มครองให้สมาชิกทุกท่าน ทุกครอบครัวมีความสุข ในปีนี้ด้วย ดิฉันขอความร่วมมือรับใช้กิจกรรมพระไปพร้อมๆกับทุกท่านอีก1ปี ให้เป็นไปตามเจตจำนงของพระท่านมิชุสมะ บรรพบุรุษทั้งหลายรวมทั้งสรรพสิ่งทั้งปวง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี ทั้งครอบครัว เป็นครอบครัวแห่งแสงสว่าง และร่วมมือกันสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพให้เกิดขึ้นโดยเร็ววัน ขอบคุณค่ะ คำกล่าวท่านหัวโจ ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ปิติยินดีไหม นะ ท่านก็ มีความรักความห่วงใยต่อเราสมาชิก ทุกคน ปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะให้เราเดินไปบนหนทางที่สว่างไสว และพบความสุขอย่างแท้จริง แต่ในการเดินทางนั้น ใครเป็นผู้เดิน
เรา
ใครเป็นผู้เดินคะ
เรา
ท่านประธานมูลนิธิเดินหรือเราเดิน
เราค่ะ
ตัวเราผู้ปฏิบัติเป็นผู้เดินไปหนทาง ที่องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรท่านมีชุสมะ และท่านประธานมูลนิธิพร้อมกับท่านอาจารย์หัวหน้าภาคและอาจารย์ทุกท่านกำหนด ให้เราเดิน นะ ให้เราได้ เหมือนกับ เป็น หนทางที่นำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงด้วยการปฏิบัติ เราอยู่เฉยๆเราพบความสุขได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ และช่วงนี้ก็ชำระล้าง มากนะคะ ทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทย เพราะฉะนั้น ต้องเป็นไงคะ ตามที่คำกล่าวคำอวยพรของท่านปู่โจ ต้องเพียรพยายามในการปฏิบัติศาสนกิจหลัก คืออะไรคะ สักการะ
เวลา
มีท่านใดหาประสบการณ์ในการสักการะทั้งเดือนได้ยังคะ ไหว้พระทั้งเดือน ลองดู ทั้งเดือน มีไหม ยังไม่มี ประสบการณ์กับการสักการะตีห้าครึ่ง ทุกวันมีไหม ไม่มี ตั้งเป้าหมายในการสักการะ นะ เราก็พระถ้ามีสมะ เมตตาให้เราได้มีสถานสักการะ ที่ ลำบากในการเดินทางไหมคะ
ก็ไม่ลำบาก
ไม่ลำบากเนาะ หรือเราจะไปปฏิบัติที่อ่อนนุช ธนบุรี อ่อนนุชไม่ใช่สังกัดเรานะ เราจะไปปฏิบัติที่ เมื่อก่อนรับพระก็ไปอ่อนนุชเนาะ เราก็ไปกันได้ นะ สำนักงานอ่อนนุชเราไปรับพระ ตอนนี้พอง่ายขึ้น เป็นไงคะ
ก็ยังไม่ เรียบร้อย
พอง่ายขึ้นก็เริ่มลำบากขึ้นแล้ว นะ พอให้ไปธนบุรี ก็มีปัญหาอีกเดินทางไกล ท่านอาจารย์ก็ เมตตามาหาเราเดือนเว้นเดือน นะ เดือนนี้จริงๆท่านอาจารย์ไม่ได้เข้า แต่ท่านอาจารย์ให้การเรียนรู้ผ่านมาแล้วว่า ให้เรารวบรวมให้รับพระให้ได้10คน วันที่19เนี่ยกำหนดที่จะต้องไปรับพระที่ ธนบุรี แต่ถ้าเราได้10คนท่านอาจารย์ก็จะ เดินทางมาบ้านเราแต่ไม่ใช่คนมาเช้าคนมากลางวันคนมาเย็นคนมากลางคืนไม่ใช่ รวมเวลาว่าประมาณ10โมงตรง 11โมงตรงขอให้พร้อมกันท่านอาจารย์ก็กำหนดเวลาเดินทางมาเพราะท่านมีภารกิจที่ท่านต้องทำ งั้นก็ฝากทุกท่านตรงนี้ด้วยนะ ในตารางคือสาขาธนบุรีแต่ถ้าเรารวบรวม นะร่วมแรงร่วมใจกันพระธรรมิสมะช่วยอยู่ไหม ค่ะพระธรรมิสมะก็ช่วยเราสุดกำลัง ก็อยู่ที่เรา ว่าเราจะเอาจริงเอาจังขนาดไหน มีจิตใจนึกถึงผู้คนขนาดไหนรักผู้อื่นขนาดไหน ได้มาแล้วทิ้งขว้างหรือดูแลอันนี้สำคัญนะ การสร้างบุคลากรแต่ละคน ให้เป็นมนุษย์ ที่เข้าใจพระไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะถ้าเราคิดว่าง่าย ก็ง่ายเราคิดว่ายากก็ยาก นะเหมือนกับว่าเราจะก่อเจดีย์ทองคำอ่ะ นะหรือว่าเราจะ ก่อเจดีย์โคลน มีทางสองทางเลือก ถ้าเราจะก่อเจดีย์ทองคำก็ต้องใช้ความเพียรพยายามใช่ไหม หรือจะก่อเจดีย์โคลนมันก็ง่ายๆเอาโคลนมาโปะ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 ก็เสร็จนะมันก็อยู่ที่ใจเราว่าเราจะ เพียรพยายามขนาดไหนในการสร้างบุคลากรแต่ละคนให้เข้าใจพระให้เป็น บุคลากรชาวสวรรค์ ต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความพยายาม แต่ เป็นกุศลมหาศาลที่เราได้รับ นะ โงสังกะ หน้า17ก็ชัดเจน โครงการของพระ เพราะพระได้นำท่านที่หนึ่งพระได้ดำเนินโครงการก่อสร้างสวรรค์บนพื้นภพตั้งแต่โบราณกาลแล้ว พระก็เคย ให้การเรียนรู้ไปครั้งหนึ่งแล้ว เพราะเซจิหอไทคิวเซที่ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์เพียรพยายามที่เข้าไปสร้างตรงนั้นน่ะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระฤาษีท่านผ่านมาแล้วว่า สถานที่แห่งนี้ พุทธองค์ท่านเตรียมไว้นี่นานแล้วสถานที่แห่งนี้ตอนที่ไปปี 2535 ที่มีการไหว้บรุษครั้งแรก ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เรียบร้อย นะพื้นปูนก็เอา เห็นนะ เหมือนกับเป็นเสื่อปูไว้หลังคาก็ไม่มีก็เป็น เหมือนกับเป็นอะไรกันแดดกันฝนไว้ แล้วก็มีเสาขึ้นมา สถานที่แห่งนี้ พระพุทธองค์ สถานที่แห่งนี้พระพุทธองค์ท่านเตรียมไว้นานแล้ว ที่จะสร้างเป็นสวรรค์บนพื้นพิภพ เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ ทั้งที่ตอนนั้นยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่เลย นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันในคำธรรมสกะหน้า17 พระได้ ดำเนินโครงการก่อสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว นะคะ เพราะ เจตจำนงของพระคือต้องการให้มนุษย์ ผ่านพ้นจากวิกฤตของการชำระล้างของโลก และเข้าสู่ยุคพระศรีอานอย่างแท้จริง แต่ก็อยู่ที่ตัวเรา เราจะมีความเพียรความพยายามขนาดไหนนะคะ ปรัชญานิสมะสวรรค์บนพื้นพิภพก็ชัดเจน ใครคิดว่าเรายังมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ใครยกมือค่ะ
ค่ะ มีนิดหน่อย
ใครคิดว่าไม่มีแล้ว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วยกมือค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
บ้างนิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อย
นิดนิดหน่อยหน่อย
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ จะตรงตามคำสอนไหมคะ
ไม่
นะ ความจริงความดีความงาม ความจริง ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ความดีก็คืออะไรคะ
ใช่
ฟังแล้วลืมแล้ว ความจริงความดีความงาม ความจริง ความดีก็ คือปฏิบัติ นะ
ใช่
ให้พบแต่สิ่งที่ ดีนะคะ ความจริงภาชนะหนึ่งใบ คือความจริงไหม
ความจริง
นะ แต่ถ้าภาชนะนั้นเบี้ยว แตก จะเป็นความจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงแล้ว นะ
อืม
ความดีก็คือสิ่งที่เป็นความจริงนั่นแหละคือความดี นะคะ พระก็ตกแต่งให้เราเป็นภาชนะที่สมบูรณ์ ความงามก็คือมองไปแล้วก็โอ้สวยงาม ดอกไม้สวยงาม แจกันสวยงาม สถานที่สวยงาม แต่การที่เราจะ ช่วยเหลือผู้คน ก็ต้องเอาตัวเราเป็นหลัก ถ้าเรายัง เป็นไง มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ มีปัญหาครอบครัว นะ หน้าดำคล้ำเครียด แล้วไปบอกว่า โอ้ ไปรับพระสิดีดี ใครเขาจะเชื่อเราไหม
ไม่เชื่อ
เพราะมันต้องแก้ที่ไหนก่อน
ตัวเรา
ที่ตัวเราก่อน นะ ปรับที่ตัวเราก่อน ให้ท่านอาจารย์ใหญ่สอนเสมอตอนลัคนาเรียนรู้กับท่านอาจารย์ใหญ่ น่าโตมาจากท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านบอกว่า เราต้องเป็นชาวสวรรค์ก่อน โดยนำสิ่งที่เรียนรู้ทั้งหลายเนี่ยแก้ไขที่ตัวเรา ไม่ต้องไปไล่จ้องแก้ไขที่ผู้อื่น แล้วเมื่อแก้ไขที่ตัวเราเสร็จแล้ว นะ เมื่อเราเป็นชาวสวรรค์แล้ว จึงเป็นพลังของพระที่จะนำพาผู้คน เพื่อสู่การเป็นชาวสวรรค์ได้ นะคะ คนและพระก็มองเราเป็นตัวอย่าง คนที่เราไปชวนเขามาก็ดูเราเป็นตัวอย่าง ถ้าเรายังอ้องงองแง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 งงงยังมีแต่โรคภัยไข้เจ็บความยากจนการทวิวาททุกยากบาดหมางเราไปชวนเขามาเขาจะมาไหม มันต้องแก้ที่ตัวเราก่อนนะ เพราะฉะนั้นคำอวยพรของท่านพระบุโจชัดเจนนะคะว่าให้เราปฏิบัติ ตามปรัชญาท่านเมสมะ นะโอสังกะ อ่านปรัชญาท่านเมสมะทุกวันคำสอนวันละหนึ่งเรื่องอย่างน้อย นะ โอสังกะเรียนรู้จากโอสังกะจากปรัชญาท่านเมสมะแล้วก็โยเลทุกวัน นะ และเยี่ยมดูแลลูกกลุ่มตามระบบงานให้เรียบร้อย เราสบายคนเดียว รู้คนเดียวแต่ลูกกลุ่ม เป็นไง
ไม่รู้
ทุกข์ทรมานอยู่กับโคลนกับตม ถามว่าผู้นำทั้งหลายท่านมีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมที่ลูกกลุ่มทุกข์ทรมานลูกกลุ่มไม่เข้าใจพระเรามีความสุขไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นทำไงถึงทำให้ ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา ซึ่งพระให้มาเนี่ยมันจะเป็นอาจจะเป็น กรวดหินดินทรายก็ตาม แต่เราเจียระไนให้เป็นเพชรพลอยได้ อยู่ที่ตัวเรา นะคะ ก็ จะไม่พูดอะไรเยอะนะ เพราะใช้เวลามานานแล้ว ก็ขออนุญาตนะคะ กราบขอ พร ท่านบอกจะให้พรไปแล้วนะ แต่ขออนุญาตให้พรซ้ำอีกนิดนึง กราบขอพรจากองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรท่านเมสมะ ขอให้ทุกท่านสว่างไสวทั้งจิตใจและกายสังขาร ปราศจากโรคาพยาธิใดๆเบียดเบียน ขอให้เป็นพลังของพระอย่างแท้จริง ขอส่งถ่ายความ พลัง ขอส่งถ่ายความเป็นที่เป็นพลังของพระสู่ผู้คนรอบข้างนะคะ ทั้งคนในครอบครัวและสมาชิกภายใต้การดูแลให้เขามีความสุข ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นโยกะ และได้พบพาแต่สิ่งที่ดีที่งาม ขอให้บรรลุ มีความสุขและได้หนุนนำลูกหลานปฏิบัติกิจจพระขึ้นสู่ภูมิสูงโลกสวรรค์และ ปรินิพพานด้วยเถิด ขอบคุณค่ะ